กราบสวัสดีจ้า สวัสดี FC ทุกคนนะคะ ตอนนี้จีก็มาถึงจุดหมายปลายทางเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาถึง scotland เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจและขอบคุณทุกคนที่ให้คำอวยพรให้จีเดินทางปลอดภัยนะคะ ตอนนี้จีก็ถึง scotland อย่างปลอดภัยแล้ว ตามที่จริงจีก็มาถึงเนี่ยหลายวันแล้วนะคะ แต่จีเหนื่อย เหนื่อยมากเลยนะคะ เลยพักผ่อน <laughs> พักผ่อน 2 คืนแล้วนะคะ แต่พรุ่งนี้จีต้องไปทำงานนะคะทุกคน ก็ยินดีนะคะ ยินดีเข้าสู่ช่อง Arissara Channel นะคะ เป็นทางการเลยนะคะ ก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะคะ จีจะมาพูดให้ทุกคนฟัง บางคนอาจจะไม่เข้าใจนะคะว่า อ้าว ไหนบอกว่าพ่อไม่สบาย ทำไมลงมา scotland เร็วจังเลย อย่างนี้นะคะทุกคน จีก็มีงานทำ แล้วจีก็มาทำธุระอีกด้วย คือมาเดินเรื่องทำ UK Passport อีก แล้วก็ไม่ได้มาแบบไปๆมาๆแบบไม่มีเหตุผลนะคะ จีก็เลยจะมาชี้แจงให้ทุกคนรับรู้ ให้ FC รับรู้ทุกคนนะคะว่า ไหนบอกว่าพ่อไม่สบาย ทำไมกลับมา scotland เร็วจัง ไปได้แค่เดือนเดียวไม่ถึงเดือน แต่ก็เกือบเดือนอะไรประมาณนั้นเนาะ จีก็มีเหตุผลนะคะ มีเหตุผลที่จะลงมาที่ scotland มาเดินเรื่องทำ UK Passport นะคะ เพราะว่าจีจะต้อง เดือนหน้าเนี่ย จีก็จะไปสาบานตนเพื่อที่จะเป็น UK ให้ เขาเรียกอะไรอะ ให้รู้ว่าตัวเองจะมาเป็นประชาชนของเขาอะไรประมาณนั้นเนาะ ว่าเป็นห่วงพ่อไหม บอกว่าเป็นห่วงนะคะ เป็นห่วงพ่อมาก แล้วไม่อยากจะจากพ่อไปนะคะทุกคน <laughs> ถ้าพูดถึงเรื่องพ่อ มันทำให้เราจะร้องไห้นะคะทุกคน ไม่ใช่ว่าเราทิ้งพ่อทิ้งแม่ ทำไมพ่อป่วยอยู่ ทำไมต้องทิ้งพ่อทิ้งแม่กลับมาอยู่ scotland ไม่เป็นห่วงเลยเหรอ อะไรอย่างนี้ ลูกคนไหนอ่ะจะไม่มีเลยค่ะว่าจะไม่มีห่วงพ่อ ห่วงกันทุกคนค่ะ ห่วงแล้วก็รักด้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง หน้าที่การงานจีก็ต้องมาทำงาน ให้จีได้ UK Passport ก่อน ถ้าจีได้อันนี้ไปแล้วอ่ะ จีจะกลับเมืองไทยหรือไปไปมามายังไงก็ได้นะคะ แต่ตอนนี้จียังไม่ได้ UK Passport นะคะ จีก็ถึงแม้จีจะอยู่นี่มานานแล้วก็จริง แต่การทำวีซ่าจีแต่ละครั้งมันมีปัญหา มันมีปัญหาจีถึงบอกว่าการที่จีมาอยู่เนี่ย 10 ปีอะ ทำไมมาอยู่นี่ตั้ง 10 ปี ทำไมยังไม่ได้ UK Passport เพราะเมื่อก่อนน่ะ ก่อนหน้านี้จีมีปัญหากับวีซ่า วีซ่าจีมีปัญหา แล้วก็ลงไปเมืองไทยครั้งหนึ่งแล้ว ไม่ใช่ว่าคิดอยากจะมา scotland ก็มา ทั้งๆ ที่พ่อไม่สบาย มันไม่ใช่นะคะทุกคน มันไม่ใช่ แล้วอีกอย่างหนึ่ง ถ้าจีได้ UK Passport ไปมาแล้วเนี่ย จีก็สามารถกลับไปเมืองไทยได้ทันทีนะคะ แต่ไม่ใช่ว่าจะไปเลยนะ จีขอทำงานอีกสัก 2-3 เดือน สัก 3 เดือน ประมาณนั้น 3 เดือน ถ้าจีได้ UK Passport เพราะช่วงเนี้ย เนี่ยช่วง 3 เดือนเนี่ย จีไปสาบานตน แต่ไม่ใช่ว่าจะได้พาสปอร์ตเลยนะ เดือนหน้าเนี่ย มันต้องรออีกสักเดือน 2 เดือนถึงจะได้พาสปอร์ตนะคะ แล้วจีก็ต้องได้จุดนี้ก่อน ให้จีได้อันนี้ก่อน แล้วจีจะกลับไปเมืองไทยไปดูแลพ่อ 2 เดือน 3 เดือน 4 เดือนก็ยังได้ แต่อันนี้จียังไม่ได้นะคะ จียังไม่ได้ UK Passport จียังไม่ได้เป็นประชาชนของเขา จีไม่สามารถที่จะอยู่เมืองไทยให้นานกว่านี้ได้ แล้วอีกอย่างหนึ่งจียื่นเรื่องแล้ว จีต้องรีบกลับมานะคะ เพราะว่าจีก็พูดอยู่ว่าไม่อยากมานะ จีก็พูดกับแฟนอยู่ จียังไม่อยากมา เพราะว่าพ่อจียังไม่หายดี แต่จีก็ไม่แน่นะ ปีใหม่เนี่ยจีอาจจะลงไปอีก ปีใหม่เนี่ยจีจะลงไปอีก จีว่าอย่างนี้ เพราะว่าถ้าพ่อไม่แข็งแรงอ่ะ ก่อนหน้านี้นะ ถ้าสมมติก่อนหน้าปีใหม่ช่วงเนี้ย ตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไปเนี่ย ถ้าพ่อไม่สบายตราบใดที่จียังไม่ได้เนี่ย จียังไม่สามารถลงไปได้นะ ทีนี้ถ้าจีขึ้นมาแล้ว จีต้องรออีกสัก 2-3 เดือน 3 เดือนจีถึงจะลงไปได้ จีถึงจะกลับเมืองไทยได้ จีไม่ได้ทิ้งพ่อทิ้งแม่นะคะทุกคน เห็นบอกว่าบางคนอาจจะไม่เข้าใจบอกพ่อไม่สบายมากๆ ทำไมถึงกลับมา อ่ะ เราก็อยากกลับมาหาเงินต่อ ถ้าจีหาเงินต่ออีกสัก 4-5 เดือนอะ จีได้เงินเพิ่มอะ จีกลับไปอยู่บ้าน จะคุยกับแฟนกลับไปอยู่บ้าน จะดูแลพ่อสัก 5 เดือน 6 เดือน แล้วค่อยมาใหม่ เพราะว่าจียังไม่ได้ UK Passport นะคะทุกคน ให้จีได้ UK Passport จีคิดนะ จะกลับไปอยู่บ้านสัก 3-4 เดือน แล้วค่อยมา เพราะดูแลพ่อให้หายซะก่อนค่อยมา แต่ตอนนี้จียังไม่ได้ UK Passport จีก็เลยบอกพ่อไว้ว่าจีขอลงมาทำธุระตรงนี้ก่อน ให้พ่อดูแลตัวเองให้ดีๆก่อนที่ช่วงที่จีไม่อยู่ จีก็เลย ก็นอนคิดนั่งคิดสงสารพ่อ เป็นห่วงพ่อ ไม่มีใครดูแล แถมแม่ยังมีหลานอีกตั้งสามคนนะคะ มีหลาน มีลูกน้องสาวสอง แล้วก็มีหลานจีคนหนึ่ง เพราะว่าถ้าจีไม่มา ถ้าจีไม่มาลงมาที่ scotland อะ จีไม่มาทำธุระให้ตัวเองของตัวเองให้เสร็จนะ จีก็ไม่สามารถจะไปอยู่เมืองไทยได้นานกว่านี้ได้ เพราะว่าจีทำธุระทางนี้วางค้างไว้อยู่ เข้าใจไหมคะ จีทำธุระเดินเรื่องธุระทาง scotland ค้างไว้อยู่ จีต้องมาเดินเรื่องต่อ จีต้องมาเดินเรื่องต่อ ถ้าจีได้รับตรงนี้แล้ว จีก็จะกลับไปหาพ่อเหมือนเดิม ไปดูแลท่านให้ท่านได้ดีใจแล้วก็ให้หาย เราค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งว่าจะยังไง ตราบใดที่พ่อยังไม่หายอ่ะ บอกเลยจีไม่อยากกลับมานะคะทุกคน จีไม่อยากกลับมา จีอยากจะอยู่บ้าน อยู่กับพ่อกับแม่ ดูแลพ่อ อย่างเช่น สงกรานต์อะ สงกรานต์จีไม่ได้ไปไหนเลยนะ ไม่ได้เที่ยว ไม่ได้ไปรถแห่ ไปหมอลงหมอลำ ไปเล่นอะไรกับใครเลยนะทุกคน จีอยู่บ้านกับพ่อกับแม่ตลอดเวลา ดูแลตลอดเวลา แต่น้องสาวได้เล่นสงกรานต์ ได้เที่ยว ได้ดื่ม ได้สังสรรค์กับเพื่อน แต่จีไม่เลยนะคะ จีไม่เลย ไม่เคยได้สังสรรค์กับเพื่อน ไม่ได้ไปดื่ม ไม่ได้ไปอะไร ไม่เลยค่ะ จีอยู่บ้านอยู่กับพ่อกับแม่ 24 ชั่วโมง ไม่ได้ไปไหนเลย ส่วนลูกชายจีก็สังสรรค์กับเพื่อนของเขาเช่นกัน แต่จี หน้าที่จีลงไปดูแลพ่อ เห็นไหม หน้าที่จีลงไปดูแลพ่อ จีก็ต้องอยู่กับพ่อ ไม่ได้ไปเที่ยว ไม่ได้ไปทะเลถลายอะไร ไปแต่ช่วงจังหวะซื้อกับคงกับข้าวนะคะ ไปซื้อกับข้าว ไปซื้อกับข้าวจีอะ โอเค อันเนี้ยไม่ได้อยู่กับพ่อ แต่ช่วงที่จีอยู่กับพ่ออะ จีดูแลตลอด ไม่ได้ไปไหน ไม่เคยขาด ไม่เคยทำให้พ่อผิดหวัง ไม่เคยทำหน้าที่ลูกไม่ดี ทำได้เท่าที่จีทำได้ จีทำดีที่สุดแล้ว หน้าที่ลูกของลูก จีต้องดูแลพ่อให้ดีที่สุด ไม่มีว่าจะตกบกพร่องตรงไหน ถ้าตกบกพร่องตรงไหนจีก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่จีทำหน้าที่ของจีให้ดีที่สุดที่สุดแล้วนะคะ เพราะว่าจีมีพ่อคนเดียว แล้วจีก็ถึง scotland เรียบร้อย จีก็โทรหาพ่อทุกวันนะคะ โทรหาพ่อทุกวัน ไม่ใช่ว่าไม่โทรนะคะ โทรหาพ่อ เนี่ยจีก็เพิ่งจะวางสายไปตอนนี้ก็ไม่รู้กี่โมงแล้วเนาะ เพิ่งวางสายไปตอนบ่ายโมง บ่ายโมงทาง scotland ก็ 1 ทุ่มทางเมืองไทย จีคุยกับพ่อตั้งแต่บ่าย 3 เอ้ย ไม่ใช่ คุยกับพ่อกับแม่ตั้งแต่บ่าย 2 บ่าย 2 บ่าย 3 4 โมง อ่ะ คุยกับพ่อตั้งแต่ 4 โมงก็ 3 ชั่วโมงแล้ว 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงแล้ว แล้วจีก็พักเบรก บอกว่าขอตัวแป๊บ เพราะว่าช่วง 5 โมง 4 โมง 5 โมงอ่ะ แม่จะยุ่ง แล้วทีนี้จีก็โทรใหม่หลัง 5 โมงครึ่งเหรอ 5 โมงครึ่งถึง 6 โมง ทุ่มครึ่ง จีค่อยวางสาย เห็นไหม จีใช้เวลาอยู่กับพ่อตลอด ถึงจะอยู่ไกลก็จริง จีอยู่กับพ่อตลอด จีเป็นห่วงพ่อมากเลยนะคะทุกคน จีมาแค่พูดให้ฟังว่าไม่มีใครถามนะคะ แต่บางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมทิ้งพ่อกับแม่ พ่อกับแม่ป่วยอยู่ทำไมถึงทิ้ง ไม่ได้ทิ้งนะคะ จีกลับมาทำธุระ แล้วจีก็ติดต่อพ่อตลอด ถ้าจีได้จุดนี้ทำธุระของตัวเองเสร็จแล้ว จีก็อาจจะบินต่อ บินไปหาพ่อปีใหม่ก็ได้ หรืออาจจะก่อนหน้านี้ก็ได้ จะบินกลับเมืองไทยก่อนหน้านี้ก็ได้ เพราะว่าจีรักพ่อกับแม่มากนะ แต่จีไม่รู้ว่าจะมีใครรักเท่าจีหรือเปล่า รักมากกว่าจีหรือเปล่า จีก็ไม่รู้ แต่จีรู้แค่ว่าตัวจีอะจะไม่ทำให้พ่อกับแม่ผิดหวัง อย่างเช่นจีไปดูแลพ่อที่โรงพยาบาล จีไม่เคยมีใครโอนเงินให้ช่วยจีดูแลซื้อกับคงกับข้าวเลยนะทุกคน น้องสาวจีไม่เคยช่วยนะ แต่เวลาน้องสาวหรือลูกชายจีไปเฝ้าพ่อที่โรงพยาบาล จีโอนเงินหรือช่วยค่ากับข้าว ซื้อกับข้าวให้ตลอด ถึงแม้จีไม่ได้ไปเฝ้านะคะทุกคน หน้าที่จีอะ จีรักพ่อมากกว่า ถ้าคนอื่นว่ารักพ่อมากไหม ลูกทุกคนรักมาก แต่ใครจะรักเท่าใดเท่าไหร่แค่นั้นเอง เพราะว่าคนเราอ่ะมันมีครอบครัวของแต่ละคน เขามีครอบครัวของกันและกันแล้ว ถึงแม้จีก็มีครอบครัว จีก็มีแค่ครอบครัวของจีอะ แต่จีก็ไม่ได้มีลูกทางนี้ ไม่มีภาระทางนี้ แต่ เสียง ขอโทษด้วยนะคะทุกคน ขอโทษด้วย <laughs> เสียงติ้งติ้ง แล้วทีนี้จีอยู่ทางนี้จีไม่มีภาระก็จริง แต่จีก็ทำหน้าที่ของจีให้ดีที่สุด เพราะว่าจีไม่มีลูก ไม่มีเด็กที่นี่ใช่ไหม มีแค่จีกับแฟน มีสามี อยู่กันแค่สองคนนะคะ อยู่กันแค่สองคน แล้วจีก็ไม่ได้ว่าไอ้คนนั้นคนนี้ จีไม่เคยเกี่ยง จีไม่เคยว่าคนนั้นทำไมไม่ช่วยเราดูแล คนนี้ไม่ช่วยเรา จีไม่เคยเกี่ยง แต่จีแค่ทำหน้าที่ของจีให้ดีที่สุดแค่นั้นเอง จี เพราะว่าน้องจีก็มีภาระ ลูกชายจีก็มีภาระ จีก็ไม่เคยคิดจะโยนความผิดให้ใคร จีไม่โยน จีขอทำหน้าที่ของจีดีกว่านะ จีขอทำหน้าที่ของจีดีกว่า เพราะว่าจีไม่อยากโยนให้ใครว่า เออ ทำไมคนนี้ดูแลไม่ดีเท่าเรา คนนี้ทำไมไม่โอนเงินให้เรา จีไม่ขอโยนความผิดให้ใคร เพราะว่าจีคิดว่าคนเรามีหน้าที่ แล้วน้องจีหรือลูกจี เขาก็เพิ่ง เขาทำงานเขาก็ไม่ได้เงินเยอะ จีก็ไม่ได้มีเงินเยอะนะ แต่แค่จีไปแลกเงินที่เมืองไทยแล้วก็ได้เงินมาเยอะแค่นั้นเอง แต่ตอนนี้จีไม่มีตังค์สักบาทเลย จีต้องกลับมาทำงาน มาทำธุระจีให้เสร็จ พรุ่งนี้ก็ทำงานต่อ ถ้าได้ UK Passport แล้ว จีก็โล่งแล้วทีนี้ กลับไปเมืองไทยตลอดเวลาเลย ไม่ต้องมานั่งคิดนั่งกังวลว่า เออ วีซ่าจะหมดตอนไหน พาสปอร์ต เออ อะไรอย่างเงี้ย จะได้พาสปอร์ตตอนไหน แค่นั้นไม่ต้องคิดอะไรแล้วทีนี้ ถ้าได้จุดนี้แล้วไม่ต้องไปคิดอะไร รอกลับเมืองไทยอย่างเดียว ถ้าบอกว่าพ่อไม่สบายจีรีบบินไปเลย อย่างเช่น เนี่ยรอบเดือนเนี้ย เดือน ไม่ใช่ ต้นเดือนที่แล้ว ต้นเดือนที่แล้ว วันนี้วันที่เท่าไหร่ละ วันนี้วันที่ 1 ใช่ไหม เออ ต้นเดือนที่แล้ว จีรีบบิน รีบจองตั๋วเลยนะ ไม่ใช่ว่าจองตั๋วพรุ่งนี้นะ มันก็ต้องใช้เวลาในการจอง แต่มันก็ไม่ได้จองตั๋วนาน เพราะว่าจองตั๋วเร่งด่วนก็อย่างเช่น สมมุติว่าเราจะกลับ เราก็จองตั๋ววันนี้ อีก 2 วันเราค่อยได้บินอย่างเงี้ย มันคือจองตั๋วเร่งด่วนแล้วนะคะทุกคน จีไม่อยาก ตอนที่จีได้ยินข่าวอะ เลือดออกจมูก เลือดขึ้นสมองพ่ออะ ทำให้จีร้องไห้ ทำอะไรไม่ถูก แต่ยิ่งตอนเนี้ยจีก็ไม่ได้ว่าโล่งนะ แต่ก็ยังคิดอยู่ ยังกังวลอยู่ เพราะว่าพ่อมีหลานอยู่สามคน มันคงไม่ได้พักผ่อนแน่ หลานสามคนไม่ได้พักผ่อนแน่ อยู่บ้านนะก็ไม่ได้พักผ่อนอยู่แล้วเนาะ แล้วเราก็คิดถึงเป็นห่วงด้วยว่าพ่อจะกินอะไร จะนอนยังไง คิดนะ เพราะว่าจีทำกับข้าวให้พ่อกินตลอดนะ จีทำอาหารให้พ่อกินตลอด เพราะว่าจีไม่ให้พ่อกินกับข้าวที่แบบมันไม่ดี เพราะว่าพ่อต้อง เขาเรียกอะไรนะ คลำอาหาร ให้กินอาหารที่ไม่เกี่ยวกับเป็นพวก เขาเรียกอะไร ไม่ อย่างเช่นซีฟู้ด อาหารทะเลกินไม่ได้ ต้องกินได้แต่ปลาต้มนึ่งอะไรประมาณนั้น หาผักเผือกก็ต้องได้ต้มให้พ่อกินตลอด แต่ตอนเนี้ยจีไม่อยู่ แม่ต้องงานหนักแน่เลย แม่ทำงานหนักกว่าเพื่อนเลย ต้องดูแลเด็กสามคน ทำกับข้าวอีก เออ เนี่ยจีเป็นห่วงแม่ ทั้งแม่ทั้งพ่อเลยอะทุกคน เป็นห่วงมาก แต่จีก็ต้องขึ้นมานะคะ แต่จีก็ต้องขึ้นมา ถ้าไม่ขึ้นมาจีก็ไม่มีตังค์นะคะทุกคน ไม่มีเงินนะคะ จีต้องกลับมาทำงานด้วย ก็ฝากทุกคนให้กำลังใจจีด้วยนะคะ ก็ให้จีได้มีรายได้ทาง YouTube อีกช่องทางหนึ่งนะคะทุกคน เผลอๆ ถ้าวันไหนจีไม่ได้ทำงานแล้ว จีอาจจะได้มีช่องทางอีกทางหนึ่งให้จีมีรายได้นะคะ ก็คือ YouTube เนี่ยนะคะทุกคน เพราะว่าตอนนี้ แต่ตอนเนี้ยจียังไม่ผ่านโปรนะ เพราะว่าจีโดนทำโทษ ตอนนี้จีก็ต้องมาเริ่มต้นศูนย์ใหม่นะคะ เริ่มหนึ่งใหม่ เพราะว่าโดนคุณยูทำโทษอยู่นะคะทุกคน โดนทำโทษอยู่ ถ้าจีพูดไม่ดีหรือพูดขัดๆ อะไรนี้ก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าจีก็ไม่เก่งทางพูดเท่าไหร่ แต่ถ้าให้พูดกับลูกกับหลานกับพ่อกับแม่น่ะคุยได้นะคะทุกคน แต่ให้มาคุยกับโทรศัพท์กับ FC ทั้งๆ ที่ไม่มีใครโต้ตอบคุยด้วยอย่างเงี้ย มันก็จะคุยไม่ได้เยอะนะคะ คุยไม่ได้เยอะ แล้วก็ไม่รู้จะพูดอะไรต่อด้วยนะคะทุกคน ก็ฝาก ฝาก FC ช่วยชมคลิป ช่วยให้กำลังใจจี ให้จีมีอีกช่องทางหนึ่งที่มีรายได้ทาง YouTube ด้วย เผื่อจีไม่ได้ทำงานกลับไปอยู่บ้านอย่างเงี้ย จีอาจจะทำคลิปกับครอบครัวอะไรประมาณนั้นเนาะ เพราะว่าจีก็ อันนี้จีแค่คิดไว้ก่อนนะ เพราะว่าจียังไม่รู้ว่าจีจะได้กลับไปตอนไหน แล้วก็จะได้ออกจากงานหรือเปล่านะคะ เพราะว่ามันต้องคิดไว้ก่อนเนาะ ทุกคนมันต้องคิดไว้ก่อน นั่นแหละค่ะ ที่จีมาพูดก็มีแค่นี้แหละเนาะ มันก็ไม่มีอะไร เพราะว่ากลัวทุกคนคิดว่าทำไมต้องทิ้งพ่อทิ้งแม่ลงมา scotland ทิ้งทำไมเนาะ จีก็ฝากด้วยนะคะทุกคน ก็ไม่ได้ทิ้งนะคะ จีก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Arissara Channel ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้จีขอตัวลาก่อน ขอบคุณค่ะ และสวัสดีนะคะ